สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากอินโดนีเซีย มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า MENJELANG AJAL สองพันยี่สิบสี่ เรื่องราวได้เล่าถึงครอบครัวหนึ่ง ที่พบเจอเหตุการณ์ลี้ลับ แถมยังถูกบางอย่างตามมาเล่นงาน พวกเขาจึงพยายามค้นหาคำตอบ จนพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันถูกเชื่อมโยงมาจากอดีต เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะคนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟัง ได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่ผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเซกา หญิงสาวแม่ไม้ที่อาศัยอยู่กับลูกๆสามคน ผมขอแนะนำพวกเขาก่อนเลยนะครับ โดยคนแรกมีชื่อว่าดีนี่ พี่ชายคนโต คนที่สองมีชื่อว่ารัตนา เด็กสาวมัธยมปลาย ส่วนคนสุดท้ายมีชื่อว่าโดดี น้องเล็กประจำบ้าน และดูเหมือนว่าตอนนี้ ชีวิตของพวกเขาจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ เนื่องจากเซกาได้เสียสามีอันเป็นที่รักไป เธอจึงต้องทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวคนเดียว โดยเธอเปิดร้านขายข้าวแกง แต่ดานี่ก็ไม่เคยอยู่ช่วยงานเธอเลยนะครับ เขาไม่เอาไหน กว่าจะกลับบ้านก็ปาไปหลายวัน แม่ที่มีโอกาสคุยกับเขา เธอจึงบอกว่าเธออยากให้เขาเรียนต่อมหาลัย แต่ดานี่ก็บอกนะครับ ว่าเขาน่ะไม่ชอบ เขาชอบสายช่างมากกว่า และที่เขาไม่ได้กลับบ้าน คือเขาเอาเวลาไปหมกตัวอยู่ที่อู่ เพื่อเรียนซ่อมรถต่างหาก แต่ถึงจะพูดยังไงแม่ก็ไม่ฟัง แม่ต่อว่าเขา เพราะเธออยากให้เขาทำงานดีๆ แล้วก็เก็บตังค์ส่งน้องเรียน ทางด้านดานี่ก็แย้งว่า การเรียนจบปริญญาไม่ได้การันตีถึงความสำเร็จ แม่ที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็โมโหจนหูดับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันยกใหญ่ ดานี่ได้หนีออกไปจากบ้าน ส่วนแม่ก็ได้แต่นั่งร้องไห้ แต่ยังไงก็ตาม ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป เซกาเธอได้ไปตลาด เพื่อหาซื้อวัตถุดิบเข้าร้าน โดยมีโรเดียลูกน้องมือฉมังเป็นคนคอยช่วยงาน และหนังก็เผยให้เห็นนะครับ ว่าเซกาเธอก็เป็นสายมูเหมือนกัน ทุกครั้งที่เธอเปิดร้าน เธอจะมีเครื่องเซ่นอยู่เสมอ แต่ทว่าวันนั้น เหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเซกาเห็นว่าที่ร้านของเธอ ไม่มีลูกค้าเข้าเลยสักคน ใครที่เดินผ่านก็ปิดจมูก เหมือนกับเหม็นอะไรบางอย่าง และบังเอิญตอนนั้น ลูกค้าประจำก็ได้เดินผ่านมาพอดี โรเดียจึงได้เรียกเขามาถาม ว่าวันนี้ไม่กินข้าวที่ร้านของเธอหรอ เขาที่ได้ยินก็ทำหน้างงเพราะเขาคิดว่าร้านปิด หนังก็ย้อนกลับไปให้เราเห็นว่าตอนที่เขาเดินมาเขาเห็นว่าร้านมันปิดจริงๆนะครับแถมร้านก็สกปรกอีกด้วย โรเดียจึงบอกว่าบ้าหรือเปล่า ร้านของเธอเปิดตลอด และอาหารก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนั่นจึงทำให้เขาได้สั่งกลับไปกิน แต่เดินยังไม่ทันจะถึงสามก้าวเขาก็ได้กลับมาอีกครั้ง เนื่องจากอาหารที่เขาสั่งไปมันกินไม่ได้ เซกาจึงรีบเข้าไปดู เธอก็เห็นว่าอาหารมันเสียไปหมดแล้วเธอจึงขอโทษลูกค้าพร้อมกับเอาเงินคืนให้ จากนั้นเธอก็ไปเช็คตามถาดอื่นๆซึ่งก็พบว่าทุกอย่างมันเสียเหมือนกัน เธอก็งงอยู่นะครับ ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ และหลังจากเลิกงาน เธอก็ได้ชวนโรเดียไปที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านของมาร์คอัมบาคนที่เธอนับถือ แต่พอไปถึงเธอก็ต้องตกใจ เมื่อเธอรู้ว่ามาร์คอัมบาได้เสียชีวิตไปแล้ว เธอจึงถามกับชาวบ้านว่ามันเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านก็บอกนะครับ ว่าเมื่อตอนสี่โมงเย็นของวันนี้ มักอัมบามีท่าทีแปลกๆเธอกรีดร้องอยู่ในบ้าน ไม่เป็นตัวของตัวเอง คล้ายกับว่าถูกบางอย่างเล่นงาน พอได้ยินแบบนั้น เซกาจึงได้เข้าไปดู ซึ่งหนังก็เผยให้เราเห็นว่า มักอัมบาที่พูดถึง คือผู้หญิงวัยกลางคน ที่กำลังนอนตาเบิกค้าง ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผล และจู่ๆเซกาก็ต้องตกใจ เมื่อเธอเห็นว่าร่างของมักอัมบาได้กระตุกอย่างแรง แถมยังพ่นเลือดสีดำใส่หน้าของเธออีกด้วย เธอที่กลัวจึงรีบกลับออกมาทันที และฉากก็ได้ตัดมาที่บ้าน ตอนนี้โดดี้กำลังนั่งดูโทรทัศน์ แต่จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงของใครบางคน ได้มาเคาะที่ประตูนะครับ เขาที่จะเดินไปเปิด ก็ดันสะดุดกับของเล่นจนแว่นตาหลุด ประจวบเหมาะกับตอนนั้น เขาก็มองไปเห็นใครบางคน ได้เปิดประตูบ้านเข้ามาแล้ว ซึ่งคนคนนั้นใส่ชุดสีดำผมยาวลากพื้น แต่พอเขาหยิบแว่นตาขึ้นมาสวมใส่ เขากลับเห็นว่าคนคนนั้นคือแม่ของเขาเอง เขาจึงจะเข้าไปคุย แต่แม่กลับไม่ตอบอะไรเลย ซึ่งมันผิดปกติ เพราะทุกครั้งที่แม่กลับมา แม่มักจะจุ๊บหน้าผากของเขาตลอด เขาจึงเอาเรื่องนี้ไปบอกกับรัตนา แต่เธอก็บอกว่าบางทีแม่อาจจะเหนื่อย เลยไม่มีอารมณ์เล่นด้วย แต่พูดยังไม่ทันจะขาดคำ เสียงเคาะประตูก็ได้ดังขึ้นอีกครั้ง พอทั้งคู่ได้เดินไปเปิดดู พวกเขาก็เห็นว่าเป็นแม่ที่เพิ่งกลับมา และแม่ก็ได้จุ๊บหน้าผากของโดดี้เหมือนเคย โดดี้จึงมั่นใจทันที ว่าคนที่เขาเห็นเมื่อกี้นี้นั้นไม่ใช่แม่ และกลางดึกในคืนเดียวกัน ขณะที่เซกากำลังจะเข้านอน จู่ๆวิทยุในห้องของเธอก็เปลี่ยนขึ้นเอง แถมเธอยังเห็นว่าในตู้เสื้อผ้า มันมีผีตนหนึ่งได้โผล่เข้ามาหลอกเธอนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นแค่ความฝัน พอถึงตอนเช้า เซกาก็ได้รับจดหมายค่าเทอมจากโรงเรียนของรัตนา ที่เธอขอผ่อนผันมาตลอด จนถึงครานี้เธอต้องจ่ายจริงๆ เธอเก็บรวบรวมเงินที่มี เดินตรงเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ แต่เธอก็ต้องแปลกใจ เมื่อเจ้าหน้าที่บอกว่า ยอดเงินทั้งหมดถูกชำระไปแล้ว เธอที่สงสัยจึงขอดูใบเสร็จ ซึ่งก็พบว่าตรงลายเซ็นมันเป็นชื่อของดานี่ ใช่แล้วครับ ดานี่เขามาจ่ายค่าเทอมให้กับน้องนั่นเอง และที่เขาหายไปจากบ้าน คือเขาไปทำงานอยู่ที่ร้านซ่อมของรุ่นพี่ แต่แม่ก็ยังไม่เชื่อใจเขา แม่โทรไปต่อว่า หาว่าเขาทำงานไม่สุจริต แต่เขายังไม่ทันจะเอ่ยปากอธิบาย แม่ก็ชิงตัดสายไปเสียก่อน และในวันเดียวกัน ทางด้านโรเดียก็กำลังหัวหมุน เนื่องจากตอนนี้ที่ร้านมีลูกค้าจำนวนมาก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพวกเขามาจากไหน และพอเซกามาถึง โรเดียก็ได้เอาเงินมาให้ดู พร้อมกับบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ทุกวัน พวกเราคงรวยแน่ๆ แต่ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ เซกาเธอมีสีหน้าแปลกๆ เนื่องจากสิ่งที่เธอเห็น ไม่ได้เป็นไปตามที่โรเดียพูด เพราะแท้ที่จริงแล้ว ในร้านมันไม่มีใครอยู่เลยสักคน และเงินที่โรเดียเอามาให้ดู ก็เป็นแค่เศษใบไม้แห้งๆ เซกาที่เห็นท่าว่าจะไม่ดี เธอจึงรีบไปหาหมอผี เพื่อที่เธออยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และพอหมอผีได้ทำพิธี เขาก็สัมผัสถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต เขาบอกว่าเซกาเคยไปทำสัญญาบางอย่างกับยินร้าย เพื่อให้ร้านของเธอขายดี แต่พอคนที่ดูแลยินตนนั้นตาย มันก็ไม่มีอะไรกิน มันจึงมารบกวน ด้วยการกินอาหารที่ร้านของเธอจนหมด และหมอผียังบอกอีกนะครับ ว่าถ้าเธอไม่รีบจัดการ มันจะมากินตัวของเธอแทน และหนังก็เผยให้เราเห็นว่า คนที่ดูแลยินตนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือมักอัมบานั่นเอง และในขณะที่กำลังคุยกัน จู่ๆเซกาก็ถูกยินตนนั้นเข้าสิง มันบอกว่าถ้าใครมายุ่ง มันจะจัดการให้หมด พอพูดจบ มันก็ได้เล่นงานหมอผีให้ดู เขาที่รับมือไม่ไหว จึงรีบไล่ให้เธอกลับออกไป และในวันเดียวกัน ทางด้านเซกากับโรเดีย ก็ได้เดินทางไปที่บ้านของมักอัมบาอีกครั้ง เพื่อที่พวกเธออยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และพอไปถึง พวกเธอก็เห็นว่าในบ้าน มันมีผู้หญิงคนหนึ่งได้ยืนอยู่ เซกาจึงจะเข้าไปถาม แต่ยังไม่ทันจะพูดอะไร จู่ๆเธอก็ถูกบางอย่างเข้าเล่นงาน และหลังจากนั้น ท่าทีของเธอก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอเงียบขรึมไม่พูดไม่จา แถมโดดี้ยังเห็นว่า ตอนที่เธอเดินเข้ามาในบ้าน มันมีผีตนหนึ่งได้ตามเข้ามาด้วย และยังไม่ทันจะข้ามคืน เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นนะครับ เมื่อจู่ๆเซกาเธอได้เอาน้ำร้อนมาราดตัวเอง จนเกิดแผลพุพอง และที่มันเป็นแบบนี้ คือผีตนนั้นบังคับให้เธอทำ รัตนาที่เห็นท่าว่าจะไม่ดี เธอจึงรีบโทรไปหาดานีเพื่อบอกให้เขากลับมาบ้านโดยด่วน และในระหว่างนั้นไฟก็ได้ดับลง แล้วแม่กับโดดี้ก็ได้หายตัวไป รัตนาจึงไปขอความช่วยเหลือจากป้าโรเดีย และพอทุกคนมาถึง พวกเขาก็เห็นว่าแม่กำลังจับโดดี้อาบน้ำโชคดีที่ไม่ใช่น้ำร้อน และในคืนเดียวกัน เซกาที่พอจะมีสติ เธอจึงสารภาพทุกอย่างให้กับลูกๆฟัง เธอบอกว่าหลังจากที่พ่อของพวกเขาตาย สิ่งแรกที่เธอกลัว คือการเลี้ยงลูกไม่ดี เธอที่ไม่มีทางเลือก จึงตัดสินใจไปทำสัญญากับยิน เธอยอมแลกทุกอย่าง เพื่อให้ลูกๆอยู่สุขสบาย ดานี่ที่ได้ยินก็ถึงกับหน่อยเลยนะครับ เพราะเขาไม่เคยเชื่อฟังที่เธอบอกเลย แต่ในขณะที่กำลังคุยกัน จู่ๆโดดี้ก็รู้สึกว่าที่ข้างนอก มันเหมือนจะมีใครจ้องมองพวกเขา ดานี่จึงอาสาเดินออกไปดู และยังไม่ทันจะถึงไหน ประตูห้องก็ได้ปิดเข้ามาเอง แล้วท่าทีของแม่ก็เริ่มเปลี่ยนไป เธอถูกบางอย่างเข้าสิงร่าง แถมเธอยังพยายามทำร้ายทุกคนอีกด้วย ดานี่ที่พังประตูเข้ามาได้ เขาก็รีบช่วยน้องๆออกไป และหลังจากวันนั้น อาการของแม่ก็ไม่มีท่าทีจะดีขึ้น พวกเขาจึงเชิญให้อุสตาดมาทำการไล่ผี แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ ขณะเดียวกัน ป้าโรเดียก็ได้โทรมาหา เธอบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง ที่จะสามารถช่วยแม่ของพวกเขาได้ โดยผู้ชายคนนั้นมีชื่อว่าไคบักจา เขาเก่งในเรื่องไล่ผี เธอได้ที่อยู่ของเขามาแล้ว เธอจึงบอกว่าพรุ่งนี้ให้ดานี่เข้ามาเอา ดานี่ก็บอกว่าขอบใจมากๆ ที่ป้าโรเดียเป็นธุระให้ แต่ยังไม่ทันจะข้ามคืน เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นนะครับ เมื่อป้าโรเดียเห็นว่ามีผีตนหนึ่ง ได้มาหาเธอที่บ้าน แล้วมันก็เล่นงานเธอจนตุย พอพวกดานี่ได้รู้ข่าวก็ถึงกับช็อก พวกเขารีบมาหาเธอ ซึ่งก็เห็นว่ามันคือเรื่องจริง แต่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ได้เอาที่อยู่ของไข่บักจามาให้นะครับ เธอบอกว่าเจอกระดาษแผ่นนี้ ในกระเป๋ากางเกงของป้าโรเดีย พอดานี่ได้รู้แบบนั้น เขาก็รีบนำตัวของแม่ขึ้นรถ แล้วก็ออกเดินทางไปที่นั่นทันที โดยมีมังดายัตรุ่นพี่ของเขาได้มาช่วยอีกแรง แต่พอไปถึงหมู่บ้านที่ว่า มันก็ค่ำพอดีนะครับ ซึ่งประจวบเหมาะกับที่พวกเขาต้องทำละหมาด พวกเขาจึงแวะที่ศาลาข้างทาง โดยพวกเขาได้นำตัวของแม่ลงไปด้วย แต่ยังไม่ทันจะทำละหมาดเสร็จ จู่ๆแม่ก็ได้หายตัวไป ทุกคนก็ได้ช่วยกันออกตามหา แต่สิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นแผนการของผีนะครับ มันหลอกพวกเขาไปจัดการทีละคน จนถึงคิวของดานีที่กำลังจะถูกเล่นงาน โชคดีที่มีผู้ชายคนหนึ่งได้มาช่วยเอาไว้ ซึ่งเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือไคบักจานั่นเอง เขารีบพาตัวของเซกาไปที่บ้าน จากนั้นเขาก็บอกให้พวกดานีเอาน้ำมนต์ปลุกเสกล้างตาซะ จนทำให้พวกเขาได้พบกับผีที่สิงอยู่ในร่างของแม่ ไคบักจาก็บอกนะครับ ว่าต้องรีบไล่ให้มันออกไป ก่อนที่แม่ของพวกเขาจะรับมือไม่ไหว แต่การที่จะทำได้ ก็ต้องใช้ดินจากหลุมศพของคนที่ทำหรือเป็นหมอผี พร้อมกับใช้มะพร้าวบนต้นที่มีลูกเดียว ทางด้านลัดนาจึงบอกว่า เธอเคยได้ยินป้าโรเดียพูดถึงหมอผีคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่ามักอัมบา เธออาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเวตัน ดานี่ที่ได้ยินแบบนั้นเขาจึงอาสาจะเป็นคนไปเอง แต่ก่อนที่จะไป ไข่บักจาก็ได้เอาน้ำมนต์มอบให้กับเขา เพื่อให้เขาเอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉิน และในระหว่างรอของทำพิธี ไข่บักจาก็ให้รัตนากับโดดี ท่องบทสวดไปเรื่อยๆ ส่วนดานี่ก็เหยียบรถอย่างกับฟาสแปด ไม่กี่นาทีก็ถึงหมู่บ้านที่ว่า แต่เขาก็ไม่รู้ว่าหลุมศพของมักอัมบาอยู่ที่ไหน เขามองซ้ายมองขวา ก็บังเอิญไปพบกับชาวบ้านที่เดินผ่านมาพอดี เขาจึงได้ถามถึงหลุมฝังศพของมักอัมบา จนสุดท้ายเขาก็สามารถไปที่นั่นได้ แต่ในระหว่างที่เขาจะเอาดิน จู่ๆก็มีเสียงปริศนาได้มาเตือนกับเขา โดยเสียงนั้นบอกว่า อย่าเอาดินหลุมนี้ออกไปเด็ดขาด และตอนนั้นเขาก็รู้สึกว่ามือมันหนักๆ เหมือนมีบางอย่างได้มากดเอาไว้ และหนังก็เผยให้เราเห็นอีกว่า ที่รอบตัวของเขา มันมีแต่ผียืนอยู่นะครับ ส่วนดินของหลุมศพก็มีแต่หนอนอยู่เต็มไปหมด เขาจึงได้เอาน้ำมนต์เทราด นั่นจึงทำให้ทุกอย่างได้หายไป และพอถึงตอนขากลับ เขาก็พยายามมองหาต้นมะพร้าวที่มีลูกเดียว ซึ่งมันก็หายากมากๆ แต่โชคดีที่เขาได้พบกับวิญญาณของแม่ที่ออกจากร่าง และเธอก็นำทางให้เขาไปพบกับมะพร้าวต้นนั้น แต่ขณะเดียวกัน วิญญาณของผีร้าย ก็กำลังจะเล่นงานพวกรัตนานะครับ ไข่บักจาจึงได้ท่องคาถา พยายามหยุดมันเอาไว้ แต่มันก็เก่งเหมือนกัน มันเล่นงานเขาจนกองออกนอกสะบักสะบอมไม่เป็นท่า โชคดีที่ดานี่ได้กลับมาทัน ไข่บักจาที่พอจะไว้อยู่ เขาจึงทำพิธีไล่ให้วิญญาณผีร้ายออกไป และเขาก็ทำสำเร็จ วิญญาณผีร้ายได้ออกจากร่างของเซกา เธอที่มีสติกลับคืนมา เธอก็ได้ขอโทษดานี่ที่เธอเคยต่อว่าเขา แถมพยายามบังคับให้เขาทำสิ่งที่ไม่ต้องการ ทางด้านดานี่ก็ขอโทษแม่เหมือนกันนะครับ ที่เขาทำให้แม่ลำบากใจตลอด แต่ยังไงก็ตาม การปะทะกันเมื่อกี้นี้ ก็ทำให้เซกาได้รับบาดเจ็บสาหัส เธอจึงฝากให้ดานี่ดูแลน้องๆด้วย พอพูดจบเธอก็สิ้นใจไป พวกเขาทั้งสามคนก็พากันร้องไห้ ที่จะไม่ได้เจอแม่อีกแล้ว แต่หลังจากวันนั้น ดานี่ก็ได้ทำตามที่แม่บอก เขาดูแลน้องๆเป็นอย่างดี แถมเขายังสานต่อธุรกิจของแม่อีกด้วย แต่เรื่องก็ยังไม่จบแค่นี้ เพราะผีตนนั้นยังไม่ได้ไปไหน มันเข้าสิงร่างของรัตนา เพื่อรอเวลาเล่นงานพวกเขาต่อ และที่มันเป็นแบบนี้ ก็เพราะดานี่ได้ทำผิดพลาดนะครับ คือตอนที่เขาไปเอาดินจากหลุมศพ ซึ่งเขาไม่รู้ว่าหลุมนั้น มันไม่ใช่หลุมของมักอัมบา แต่มันคือหลุมลูกสาวของเธอนั่นเอง ลูกสาวของมักอัมบา ได้กลายเป็นยินร้ายด้วยเหตุผลบางอย่าง นี่จึงเป็นสาเหตุที่มีเสียงปริศนาได้เตือนกับเขา ว่าอย่าเอาดินหลุมนี้ออกไปเด็ดขาด และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ทำได้ดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ การเข้าหลอกของผี กลิ่นอายของความลี้ลับ และปริศนาที่ยังไม่ถูกคลี่คลาย แถมตอนจบ หนังก็ได้จบแบบปลายเปิด ว่าจะมีภาคต่อหรือไม่อย่างไร ก็ต้องติดตามกันดู เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ